สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม งานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง เปิดงานวันนี้วันแรกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ 2566 นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพิ่งเปิดงานเป็นวันแรกนะครับวันนี้ มาสำรวจราคาเงาะโลละ50บ่ครับเงาะ เงาะมัดก็100 บาทนะครับ วันนี้วันแรกนะครับคุณผู้ชมของ งานทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับมาเบิ่งทั้งปีกันครับพี่น้องครับ
อันนี้เก็บไปเมื่อเช้า
หมอนทองนะครับก็ถือว่า ไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับ แพ็คละ300กว่าบาท400นี่ถือว่าไม่แพงนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้380อันนี้630แกะใหม่ๆเลยนะครับถือว่าไม่แพงเนาะ เดี๋ยวขอเดินชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเงาะมาจากสวนคณะพันธ์นะครับตำบลภูเงินอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้เงาะงามครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับของงานทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษ 2566 นะครับ ซึ่งวันนี้เปิดงานวันแรกนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ วันที่ 23 นะครับเปิดเป็นวันแรกเลยนะครับวันนี้
วิดีโอไม่ต้อง
โอ้หลวงพี่มาซื้อทุเรียน <laughs> โลละ200 บาทนะครับ โอ้โทษนะครับนี่พันธุ์นี้ยังก่อนครับเนี่ย การเหย้าป่ะครับเนี่ยการเหย้าปลูกอยู่ศรีสะเกษเท่านี่ป่ะครับ โอ้ทุเรียนพันธุ์การเหย้า การยาวศรีสะเกษนะครับ อันนี้สวนบุญล้อมพลรัก นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของงานทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษ 2566 นะครับเปิดงานวันแรก โอ้สุกพอดีกินเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้า
แพ็คละ300 350 400ก็มีนะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวสิพายางมาทั้งผีนะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของงานทุเรียนภูเขาไฟ 2566 จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอ้มีแต่ผู้ใหญ่ๆเลยครับนี่ตัวนี้เนาะโอ้สุดยอดเลย ผู้งามครับ สวนทั้งไหนเนาะครับเนี่ย สวนอำเภอกันทรลักษ์เนาะอุ้ย ผู้งามครับงามเนี่ย อ้าวสวัสดีครับ อ้าวมาคือกันเนอะเนี่ย <laughs> อ้าวเดี๋ยวผมยางไทยกิมกันเด้อครับโชคดีโชคดี พอดีเลยคนบ้านเดียวกันกับเฮาเนาะ ครับแมนครับแมนครับ ผมมาอยู่ในเมืองแล้วแต่ก่อนก็อยู่บ้านดวนหน่อยนั่นละ
คอยก็เป็นแค่หน่อยอยู่
คอยหูจักเจ้าอยู่ อ่ะมาชมกันทางนี้ต่อนะครับ โอ้ตัวนี้ใส่หน่อยครับ160 บาทครับพี่น้องฟังทั้งนี้นะครับเป็นไซส์ ภูเขาไฟใส่หน่อยของ160นะครับพี่น้องทั้งนี้เป็นทั้งไหนทั้งนี้200นะครับพี่น้อง200เกรดพรีเมียมเลยเพิ่นว่า นี่แหละครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของงานทุเรียน ภูเขาไฟ 2566 จังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมากอะ มาเที่ยวได้นะครับงานสิมีตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคม 2566 นะครับมีงาน 23 ถึง 2 กรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับพาทุกท่านย่างชมบรรยากาศของงานทุเรียน ภูเขาไฟศรีสะเกษ 2566 นะครับโอ้มีแต่ลูก ใหญ่ๆภูงามๆเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ ลูกใหญ่ๆภูงามๆครับพี่น้อง สุดยอด เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ